อ้าว
นี่แม่เป็นยังไงบ้างอะ
ก็ยังไอเหมือนเดิมนั่นแหละ <coughs> ตกลงแกถามโฮมยัง ว่าเขาเอาเงินแกไปหรือเปล่า หืม
เงินอะไรเหรอครับแม่
อุ้ย
มีอะไรนอน
เอ่อ เมื่อเช้านะคะ เงินแม่กับเงินหนอนหายไปน่ะ
อ๋อ แล้วหนอนสงสัยว่าพี่เอาเงินไปเหรอ เมื่อเช้าถึงได้ถามว่า พี่มีเรื่องต้องใช้เงินหรือเปล่า นี่หนอน พี่มีเรื่องต้องใช้เงินพี่ก็บอกหนอนตรงๆอยู่แล้วนะ พี่จะขโมยเงินหนอนทำไม
หนอนก็คิดอย่างนั้นอะ แต่ว่าเราอยู่กันแค่สามคนไม่งั้นเงินมันจะหายไปไหนอะ
อ๋อ พูดแบบนี้สงสัยแม่เหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะแต่มันก็จริงอย่างที่พี่โฮมเขาพูด ถ้าพี่โฮมเขาจะใช้อะไรอะเขาก็บอกหนอนตรงๆอยู่แล้ว
หืม เชื่อแฟนมากกับแม่ว่างั้น
หนอนไม่ได้เชื่อหรือว่าไม่เชื่อใครทั้งนั้น หนอนอุตส่าห์คิดว่าช่างมันไม่อยากต้องมานั่งคิดว่าใครเป็นคนเอาไป แต่แม่ก็ยังพยายามถามจี้อยู่ได้ นี่หนอนถามจริงๆเถอะ แม่กำลังพยายามทำให้หนอนทะเลาะกับพี่โฮมอยู่หรือเปล่า
เปล่านะ
งั้นเงินหนอนมันจะหายไปไหนเนี่ยก็ช่างมันเถอะค่ะ แต่ถ้าใครคิดจะทำอะไรเนี่ยก็ขอให้บอกกันตรงๆแล้วถ้าแม่ไม่ชอบพี่โฮมแม่ก็บอกหนอนหนอนจะได้ย้ายไปอยู่ที่อื่น
โอ๊ย <coughs> โอ๊ย มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรขนาดนั้นหรอก แม่ก็แค่ห่วงแกเท่านั้นแหละ ถ้าทำอะไรผิดไปแล้วก็ แม่ขอโทษก็แล้วกัน
พี่โฮมคะ หนอนขอโทษนะคะ หนอนไม่ได้ตั้งใจจะสงสัยอะไรพี่โฮมนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นหนอนไปอาบน้ำก่อนนะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์